มาดูตัวอย่างในการแก้ปัญหานะครับ โดยใช้ทฤษฎีบทนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ มันก็มีหลากหลายปัญหานะครับอ่าไม่ใช่ว่าฟังก์ชันที่เคยยกตัวอย่างมาแล้ว ก็จะมีฟังก์ชันอื่นด้วยนะครับ ในที่นี้ผมก็ จะเสนอตัวอย่างอื่นๆนะเพื่อให้เราสามารถเจอรูปแบบของปัญหาเนี่ยได้หลากหลายมากขึ้นนะครับเอาละครับตัวที่มักจะได้เจอบ่อยๆในวิชา control ของเราเนี่ยก็จะเป็นในรูปแบบที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ ก็เช่นนะครับอ่าตัวอย่าง จงหา Laplace ครับของฟังก์ชัน t ขอเขียนใหม่สวยๆหน่อยนะนะ t คูณกับ et บวกด้วย e สอง t ทั้งหมดยกกำลังสองครับอ่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็คาดว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ก็ทำการกระจายเทอมออกมานะครับ กระจายเทอมก็จะได้มีค่าเท่ากับ Laplace ครับ t คูณกับ et เราจะพบว่ามันมีค่าเล็กยกกำลังสองนี้ใช่ไหมครับ ก็คือการเขียนเป็นสองวงเล็บนั่นเองครับ e สอง t คูณด้วย e t บวกด้วย e สอง t นะครับ อย่างนี้เลยนะเมื่อเรากระจายเทอมออกมาแล้วก็จะได้เป็น t คูณด้วย e สอง t บวกด้วย e ยกกำลังสาม t ครับ บวกด้วย e ยกกำลังสาม t บวกด้วย e ยกกำลังสี่ t ครับนะครับ แล้วก็คูณ t เข้าไปในทุกเทอมนะครับ ก็จะได้เป็น inverse Laplace นะครับขอโทษที Laplace นะครับ Laplace อ่า t e ยกกำลังสอง t บวกด้วย t e สาม t บวกด้วย t e สาม t ตัวนี้เราก็จะเห็นว่ามันมีรูปของสมการเดียวกันนะครับ ก็สามารถยุบรวมนะยุบรวมเข้าไปได้ จะรำคาญหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะเขียนให้ละเอียดเพื่อที่จะได้ดูทุกขั้นตอนนะครับอ่าอ่า เพื่อไม่ให้เกิดความสงสัยนะครับอ่า และเราสามารถสืบย้อนกลับด้วยตนเองได้นะ เมื่อทำการกระจายเทอมออกมาหมดแล้วก็สามารถ take Laplace เข้าไปในทุกเทอมได้นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วน s กำลังสอง นะครับ เราจะพบว่ามีค่า ของ e ยกกำลังนะครับ แล้วก็จะใช้ นิยามข้างบนนี่แหละครับ มาในการแก้ปัญหานะครับ ก็จะได้เป็น s สอง s s ลบสามนะครับ บวกด้วย inverse Laplace ของ t นะครับ ก็จะเป็น s สอง s ถ้าเผื่อใครสงสัย ในส่วนการ พิจารณาว่าเราควรจะทำการ ลาปลาซตัวไหนระหว่าง ตัว t กับตัว e ยกกำลังเนี่ย ให้ไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับนะ นะก็จะได้เป็นเมื่อทำการแทนแทน ตัว s ลบสองตัวนี้ แทนลงไปในนี้นะครับ เช่นเดียวกันกับ s ลบสามแทนเข้าไปตัว s ตัวนี้ นะครับ แทนลงไปของแต่ละตัว แล้วก็จะได้เป็น หนึ่งส่วนด้วย s ลบสองนะครับ ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วยสองส่วนด้วย s ลบสามนะครับยกกำลังสอง เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นรูปลักษณะแบบนี้ อ่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถที่จะ แก้ปัญหาของรูปตัวแปรที่คูณกันอยู่นะครับของสอง เทอมนะครับ ในในที่นี้ก็คือมี t แล้วก็ e มันก็ต่างมีเลขยกกำลัง t อยู่นะก็จะใช้วิธีการแก้ปัญหาดังต่อไปที่นำเสนอตอนนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าเผื่อมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปนะ